สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะ แอดก็ให้เด่นอยู่ที่สองวิ่งหกแล้วก็รูดห้านะคะ ก็จะเข้าเด่นสองนะคะ สองหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าน่าจะโอเคนะคะ ห้านะคะ ก็เจาะไม่เข้านะคะ ก็จะเข้า ห้าสองนะคะ เจาะไม่เข้าต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่หนึ่งนะคะ วิ่งห้าแล้วก็รูดเก้านะคะ หนึ่งนะคะ แอดก็จะให้ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะ ห้านะคะ แอดก็จะให้ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสามสามห้า ก็ห้าเก้าเก้าห้านะคะ เก้านะคะ แอดก็จะให้ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า แล้วก็เก้าแปดแปดเก้านะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะหนึ่งนะคะแอดก็จะชอบหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์กับหนึ่งแปดนะคะ ห้านะคะแอดก็จะชอบ ห้าสามกับห้าเก้านะคะ เก้านะคะแอดก็จะชอบ เก้าเจ็ด กับเก้าสามนะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะผ่านได้นะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้หนึ่งหนึ่ง ห้าห้า เก้าเก้า แล้วก็แปดแปดนะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้ สามหนึ่งศูนย์ สองห้าสาม สี่เก้าเจ็ด แล้วก็หนึ่งห้าเก้านะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่สิบเก้านะคะเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะใครที่ชอบก็ตามไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะผ่านได้นะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ